ในเต็นท์ของเราน่าจะมีคันนี้เป็นแค่คันเดียวนะคะ ในขณะนี้นะคะ ก็จะมีนะคะ two-tone นะคะส้มตัดดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังนะคะ ค่างวดของน้องจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ อยากได้โฉมนี้นะคะ แต่บอกว่าไม่จำเป็นต้องเป็น TRD ก็ได้นะคะ เรามีเป็นจำนวนมากเลยนะคะสำหรับโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลเต้าบอยรถบ้านสาขาชะอำนั่นเองนะคะ วันนี้แน่นอนถ้าเจอกับแต้วนะคะ เราก็ต้องมีรถสวยๆนะคะ บอกเลยว่าสไตล์ที่แตกต่างแน่นอนมาแนะนำสำหรับลูกค้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ แต้วจะมารีวิวเป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบสอง นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเขาไม่ธรรมดายังไงนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว TRD Sport นั่นเองนะคะ ด้วยรูปโฉมต้องบอกก่อนว่า ในเต็นท์ของเราน่าจะมีคันนี้เป็นแค่คันเดียวนะคะ ในขณะนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นสไตล์โครเมียมแบบนี้เลยค่ะ ติดสเกิร์ตมาแล้วรอบคันนะคะ สเกิร์ตของเราของเขานะคะ ก็จะมี สัญลักษณ์เลยนะคะ เป็น TRD Sport นั่นเองนะคะ โอเค เรามาดูด้านมุมข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็น แม็กใหม่นะคะ ยางใหม่นะคะ และที่สำคัญนะคะ เขามีไฟนะคะที่กระจกมองข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ สติกเกอร์ของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ TRD Sport นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนิดหนึ่งนะคะ สำหรับคันนี้นะคะด้วยความที่เขาเป็น TRD แน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะตัวเบาะของเขานะคะ หรือว่าจะเป็นคอนโซลนะคะ ก็จะมีความแตกต่างนะคะ จากรุ่น Toyota Vios ตัวธรรมดานะคะ ก็จะมีนะคะ two-tone นะคะ ส้มตัดดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหนังนะคะ แล้วก็พวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปโฉมตัวนี้นะคะ พวงมาลัยเขาจะไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ด้วยที่เขาเป็นโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะ ระบบเป็นเกียร์ออโต้นะคะ หัวเกียร์ของเขาก็จะเป็น two-tone เหมือนกันเลยดำส้มนะคะ ต้องบอกเลยว่า สวยงามมากๆสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารด้านหลังค่ะว่ากว้างกว่าไหมนะคะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม
สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็จะต้องบอกก่อนว่ากว้างขวางมากกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ two-tone ด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะ ด้วยความเป็น TRD นะคะ รูปโฉมที่แตกต่าง สีสันภายในที่แตกต่างนะคะ สเกิร์ตรอบคันนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ เขาก็จะมีสปอยเลอร์มาให้แล้วด้วยเรียบร้อยนะคะ โลโก้ติดด้านท้ายตัวรถเลยค่ะ TRD Sport นะคะ อ่าสัญลักษณ์นะคะก็จะเป็นสไตล์แบบนี้เลยด้านหลังนะคะ เรียบๆนะคะ แต่ว่า ฟังก์ชันไม่ฉูดฉาดแต่รถสวยงามและน่าใช้นะคะสำหรับคันนี้นะคะจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะณตอนนี้แต่ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้โฉมนี้นะคะแต่บอกว่าไม่อาไม่จำเป็นต้องเป็น TRD ก็ได้นะคะเรามีเป็นจำนวนมากเลยนะคะสำหรับโฉมปี สองพันสิบสอง นะคะมาเดี๋ยวเรามาบอกกันก่อนว่า รถสวยขนาดนี้ราคาตั้งขายอยู่ที่เท่าไหร่นะคะสำหรับคันนี้นะคะราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะค่างวดของน้องจะอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะในกรณีที่ลูกค้าฟรีดาวน์นะคะและที่สำคัญนะคะบอยรถบ้านนะคะเดือน มกราคมเรามีโปรโมชั่นดีเด็ดนะคะนั่นคือแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ามูลค่า ห้าพัน บาทนะคะและที่สำคัญนะคะทุกๆสามเดือนนะคะบอยรถบ้านของเราจะจับแจกทองคำมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจอยากออกรถกับบอยรถบ้านนะคะอยากได้เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะก็แนะนำเลยมาออกรถในเดือนมกราคมกับแต้วได้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะสามารถนะคะเข้ามาติดต่อได้ผ่านช่องทางนะคะก็เป็นเพจบอยรถบ้านหรือจะเป็นเบอร์โทรของแต้วด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวแต้วมารีวิวเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ